สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บแซ่บไม่แซ่บดูจากสีปากนะคะ วันนี้เมนูตำค่ะทุกคนยั่วน้ำลายมากจ้า ตำรวมกุ้งสดหมูยอขนมจีนเอ่อหอยนะคะ วันนี้ได้หอยเชอรี่มาแบบตำรวมตำเหล่านะคะ ทุกคน อืมน้ำลายแตกมากจ้า แล้วก็มีมะเขือนะคะ เป็นผักแกล้มนะคะ แล้วก็ผักดองจ้า ก่อนทานนี้เลยจ้า มาชาวันละหนึ่งแก้วนะคะ สุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เล็กดื่มทุกวันวันละหนึ่งแก้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ นี่เลยค่ะมัทฉะมีหลายยี่ห้อไปเลือกเลยนะคะ เพราะว่าเล็กทานหลายยี่ห้อนะคะ ทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะถูกกับตัวไหนนะคะ อืมมาเลยจ้ามาเลยจ้าน้ำลายไหลน้ำลายไหล โอ้ย น้ำลายไหลจ้า อันนี้ตำ เดี๋ยวได้ถ่ายตอนทำให้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดูนะจ๊ะ อืม อืม เปรี้ยว สะใจมากทุกคน ก็เลือกข้าวหนังไก่กรอบ ของคุณนันเดือดกรอบนะคะเขาอยากได้จิ้มตะกร้าเดี๋ยวปักไว้ให้ หนังไก่ชิ้นใหญ่แบบนี้นะคะ อืม จับมาก คน เส้นขนมนมจีนก็เหนียวนุ่มเช่นเคยค่ะ กุ้งสดนะคะวันนี้ อืม วันนี้มีเม็ดกระถินด้วยนะคะทุกคน ขออนุญาต จกนะคะ ใช้มือสวยเลย ทุกคนแซ่บมาก อืม เอาเถอะด้วย อืม เลิศมาก ผักดองค่ะ ขนมจีนเหนียวนุ่มมาก อืม อืม อืมจะเมาคน มะเขือเทศ ผักดองค่ะ อืม